ขนมจีนไม่ได้เป็นอาหารจีน แต่คำว่า จีน ในที่นี้สันนิษฐานกันว่าน่าจะมาจากภาษามอญซึ่งเรียกขนมจีนว่า ขนมจีน แปลว่าสุกสองครั้ง พิสารบุญปลูก ชาวไทยเชื้อสายรามัญ ผู้สนใจศึกษาอาหารและวัฒนธรรมมอญกล่าวว่า จริงๆ แล้ว ขนมจีนเป็นอาหารของคนมอญหรือรามัญ คนมอญเรียกขนมจีนว่า ขนมจีน ขนม หมายถึงจับกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน จิน หมายถึงทำให้สุก นอกจากนี้คำว่าขนมนั้นสันนิษฐานว่าน่าจะใกล้เคียงกับคำไทยคือคำว่า ข้าวหนม หมายถึงข้าวที่นำมานวดให้เป็นแป้งเสียก่อน ซึ่งภายหลังกร่อนเป็นขนม จริงๆ แล้วคำว่า ขนม ในความหมายดั้งเดิมจึงไม่ใช่ของหวานอย่างที่เข้าใจในปัจจุบัน ขนมหรือหนม ในภาษาเขมร หรือ ขนม ในภาษามอญหมายถึง อาหารที่ทำจากแป้ง ดังนั้นคำว่า ขนมจีน จึงน่าจะเพี้ยนมาจากคำว่า ขนมจีน ซึ่งทำให้เกิดสมมติฐานอีกว่า ดั้งเดิมทีเดียวขนมจีนเป็นอาหารมอญแล้วจึงแพร่หลายไปสู่ชนชาติอื่นๆในสุวรรณภูมิตั้งแต่โบราณกาล พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานพุทธศักราช 2542 ให้ความหมายของคำว่าขนมจีนไว้ว่า ขนมจีน คืออาหารชนิดหนึ่งทำด้วยแป้งเป็นเส้นกลมๆคล้ายเส้นหมี่กินกับน้ำยา น้ำพริก เป็นต้น